สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ แฟนเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มีของดีๆ มาให้ชมอีกแล้วครับ คันนี้นะครับ สาวก isuzu รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูราคากันนะครับสำหรับ isuzu นะครับ คันนี้เป็น ISUZU D-Max All New Spec Cab นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Hi-Lander นะครับ เป็นตัว Z ตัวนี้เป็น X Series เลยนะครับ สาวก X Series นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เข้ามาดูคลิปนี้กันเยอะๆนะครับ เพราะคันนี้ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นแสนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับโฉมตัวนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับ X Series นะครับ มาดูนะครับกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นชุดเทาดำนะครับ ค่อนข้างรักษาง่ายนะครับ สัญลักษณ์ isuzu สีแดงนะครับ เป็นตัวเดิมโรงงานเลยนะครับ และทะเบียนนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับผอพึ่งผอพึ่ง ห้าสี่สี่เก้า อุบลราชธานีนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้านะครับ โปรเจคเตอร์ และไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับ ชุดเดิมแน่นอนนะครับ ดูนะครับสัญลักษณ์นะครับ ลายของ X Series นะครับ เป็นสติกเกอร์ตัวเดิมโรงงานเลยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยอ่ะไล่มาดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะครับ และยางบริสโตนนะครับ ตัวนี้เป็นยางเดิมโรงงานนะครับ ใช้กันยาวๆเลยนะครับ ยางโรงงานนะครับค่อนข้างดีนะครับ มาที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ดำเงาตัดดำด้านนะครับ ไฟเลี้ยวตรงกลางค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ สัญลักษณ์ X Series ตัวเดิมนะครับ และมือจับนะครับตัวนี้มาพร้อมกับกันรอยนะครับของ ดีแม็ก X Series เลยนะครับ และบันไดข้างนะครับ เป็นตัวเดิมยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ที่เปิดฝาน้ำมันนะครับ เป็นชุดโครเมียมนะครับ ตัดกับตัวรถค่อนข้างโดดเด่น มาพร้อมกับ roll bar นะครับ เป็นชุดของ X Series เลยนะครับ ตัวนี้เต็มเต็มเหนียวเลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนิดนึงนะครับสำหรับตัวด้านหลังนะครับ ตัวนี้ลายคาดนะครับก็เป็นของ X Series ตัวเดิมโรงงานนะครับ สัญลักษณ์ isuzu สีแดงนะครับ ดีแม็ก เป็นตัวเดิมยังไม่มีการแกะนะครับ X Series นะครับยังไม่มีการแกะนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะครับจากโรงงานนะครับ และกันชนท้ายเป็นตัวเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแม็กไลเนอร์กันนิดนึงนะครับ ว่าตัวนี้สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ อ่ะดูได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นของเดิมโรงงานนะครับ isuzu และก็ดูนะครับแม็กไลเนอร์นะครับยังไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบรถคันนี้ไม่เคยผ่านการใช้งานบรรทุกหนักมาแน่นอนนะครับน็อตทุกตัวนะครับยังไม่เคยเจอกุญแจไปเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับออปชั่นเต็มแค่ไหนตามไปเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับห้องโดยสารนะครับสวยงามแค่ไหนออปชั่นเต็มแค่ไหนนะครับอันดับแรกนะครับตัวนี้เป็นระบบ Push Start นะครับเป็นกุญแจระบบ Push Start เดี๋ยวเราผมสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะครับคันนี้ แก๊กเดียวติดนะครับเสียงยังนิ่มนวลกริบเลยนะครับคันนี้และที่สำคัญนะครับตัวนี้เลขไมล์นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเป็นไมล์แท้ๆเดิมโรงงานเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่มาดูคอนโซลนะครับตัวนี้ค่อนข้างทรงสปอร์ตนะครับเป็นของ X Series นะครับและชุดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับของเดิมโรงงานนะครับและพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับรองรับชุดเครื่องเสียงนะครับการรับการโทรนะครับและแอร์นะครับเป็นแอร์สี่ระดับนะครับส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์ระบบใหม่นะครับตัวนี้หก speed นะครับเกียร์ manual นะครับอ่ะไล่มาที่เบาะเลยนะครับคันนี้เป็นเบาะชุดของ X Series เลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับโทนสปอร์ตรักษาง่ายนะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับตัวนี้ว่ามีกำลังเครื่องเท่าไหร่ห้องเครื่องยังสวยสดงดงามแค่ไหนตามไปเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับไล่จากฝากระโปรงเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ทุกตัวนะครับของเดิมโรงงานนะครับยังไม่มีการแกะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจมอกนะครับหรือแผ่นรองความร้อนนะครับก็เป็นตัวเดิมนะครับส่วนด้านข้างนะครับคานด้านข้างและคานด้านหน้านะครับก็เป็นคานเดิมนะครับบอดี้เดิมแน่นอนนะครับคันนี้มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับเป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับน็อตทุกตัวนะครับยังไม่มีการขยับนะครับห้องเครื่องนะครับยังใสกิ้งเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับแบตเดิมนะครับเป็นของ Panasonic นะครับตัวนี้ค่อนข้างทนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดราคากันเลยนะครับสำหรับ Isuzu D-Max All New Hi-Lander นะครับตัวนี้เป็นตัว Z X Series เลยนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะครับราคาเดิมผมขายอยู่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้เอาไปเลยนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับท่านได้ข้อมูลชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับกับรถเดิมรถดีสมยงคาร์เซ็นเตอร์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ